สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่กับผม Nakgamer นะฮะเราไม่ได้เจอกันประมาณหลายสิบปีหลายพันปีนะครับผมวันนี้ผมไม่มีคลิปนะฮะแต่ว่าจะมาประกาศว่าทุกวันอังคารนะครับผมเวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็ทุกวันเสาร์นะครับถึงประมาณตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยผมจะมีการ live stream LOL เป็นประจำแล้วนะครับก็ทาง Garena Live นะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไปทางนั้นมันสะดวกผมมากกว่านะฮะและถามว่าทำไมถึงไลฟ์นะฮะคือทุกวันนี้เนี่ยมีความ paranoid เก็บกดและ depress มากจากการทำงานวาดรูปนะฮะมันค่อนข้างจะทำลายสภาพชีวิตผมพอสมควรเลยเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะทำการไลฟ์ LOL กันนะฮะ League of Legends นะฮะเอาไว้แบบให้ไม่ไม่ไม่แบบหายไปนานอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวทางทางใต้คลิปเนี่ยจะมีรายละเอียดของลิงก์ที่จะเข้าไปดูนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้เลยวันนี้มีไลฟ์นะครับส่วนวันถัดไปอังคารหน้าวันเสาร์หน้าก็จะมีไลฟ์ LOL ทุกวันนะทุกๆตามตารางเวลาที่ระบุไว้นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ไปกดไปกด sub ตรงนั้นแล้วมาจอยกันได้นะครับผมจะเล่นไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนจะกลับไปนั่ง suffer ทุกข์ทรมานกับการทำงานอันแสนสาหัสสิบห้าชั่วโมงต่อวันของผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากฮะเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วก็ส่วน channel เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลาเอาไฮไลท์ LOL ที่ผมเคยเก็บเก็บเก็บไว้เมื่อในอดีตมาตัดใหม่นะครับแล้วก็จะพยายามอัพคลิป LOL ให้มากขึ้นแล้วกันนะครับผมก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนสี่ทุ่มนะครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บบูดิบดิบดิบบ๊ายบายครับ